ใครกะก่อนสุนทรคอย แฟนแฟนทานผู้โลกคอยติดตามเรื่องยังไหลอยู่ ธรรมดาหมอลำหมู่มีทั้งเพลงและเตยสลับเรื่องบอลสิลัง จากนี้จะไปกำเขตถิ่นทางเมืองหลวง คนทั้งปวงโยโยกบะมังอาเมียนก่อน น้ำมาก่อนฉันนี้ดาราเศรษฐีนี้ ผัวตายแล้วหลายปีผ่าน ทิมสมบัติพระสถาน ไว้มากมายบ่น้อยสำเงินลอยนี่บ่จาน
เดินนิทานบ่ให้ซามาฟังเบิงผู้คนโกงขั้นประสงค์แนวใดกะดังใจที่หมายมุง ในเมืองกรุงเขาเลือลันเดี๋ยวนี้คิดลำพันสายไหมน้องสาวบ้านป่า สิบคนเว้าสาวคนสา ตั้งแต่เข้าข้างนั้นไปเห็นน้องผู้ของงาม แม่นว่าไผสิห้ามก็ตามสร้างบ่มีสนเอาสิบคนบ่มีผิดซ้ำเมียกันเฮามัง แนวใจหวังจังสิตกลงได้เดินทางไปรับเอาอุ่น ภายในใจมันว่าอุ่นกามกาเมห้ามบ่ได้ สมใจแท้แม่นแน่นอน บ่ยอมแล้ว
จังสี่นะแม่จะมาคนหักกันอีหลีเนาะ
เบาเปลี่ยนเว้ย
คุณนายดารารวยมั่งคั่งคนเอิญว่าเศรษฐีนี้ ผัวฉันตายหลายปีแต่ก็มีสุขล้น สนุกกินสนุกใส่บ่ขาดของแนวใดมีแต่ใส่กับใจ ส่วนว่าทางลูกชาย ส่วนว่าทางลูกชาย อยากได้เมียไม่เพิ่ม แนวเจ้าสู้ได้พอ
คุณหญิงแม่
ธรรมดา คนเจ้าสู้
ตั้งแต่เข้าครั้งนั้นเฮาไปทินบางกะปี นี่กำนันพงเพชรได้ผ่อนผันเฮาไว้ ท่านบ่มีขึ้นไหนเอาสายไหมลูกสาวเพิ่นหรือแม่เรื่องกักแล้วมารดาเจ้าจังบ่จาคุณหญิงแม่เพราะว่าคุณหญิงแม่นี่ลืมเองไปอย่างหนึ่งครับ
ลืมอะไรคะลูกเดช
ลูกเดชนี่สิให้คุณหญิงแม่ไปสู่ขอน้องสายไหมแล้วก็รับตัวนางกับมาพบเลยคุณหญิงแม่จะว่าจังไหนครั
โอ้สำหรับเรื่อง
นี่พี่เดชหยุดเดี๋ยวนี้นะ ปาดปาดปาด เมียก็ยืนทนโทอยู่สังหารจ่าแล้วบ่แม่นทาง
แม่นล่ะค่ะ
คิดว่าหลังก็สิว่าเฮ้ยทั้งเจ้าคิดอีหยัง สิเอาอีใดหนาใดมาอีกวะเราแค่ไม่กล้าที่ยืนอยู่เนี่ยพี่เดชพี่เดชสิไปใส่เหรอ
หยุดตอนนี้นะเกมิกา เธอเป็นไผฮะสังหารกล้ามาเว้าจากคือพ่อใหญ่แต่ละหึ
อ้าวก็เมียพี่เดชเด็กครับ เมีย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 
เมียไผ
เมียพี่เดชอะไร
เมียวะติ
ไม่
เมียที่เฮาบ่ได้มักเมียที่เฮาบ่ได้ชอบมันจะมีความหมายอย่างวะแม่นบ่พี่น้อง
คุณหญิงคะ
โอ้ยขันว่าพ่อมักพ่อชอบผู้คุ้มสีเขาอยู่
ท่านเฝ้าเรียกสีมันห่ามก็ได้ยังตีไอเบ
คุณหญิงคะเสียนะอาจจะว่าชอบผู้หญิงที่เสียงดังโบกเวกโวยวาย
อืม
เบิ่งบุษบานะคะ
อ่ะพูดป่าสู่เขา
เสียค่ะ เอาบุษบาบ่คะเสีย เอาบุษบาแทนก็ได้นะคะเสีย
โอ้ย คุณหนูบุตรสวาตาคมผมยาวถอยออกมานี่ต้องอีชันผีแม่นบ่คะเสีย บ่ท่านได้ว่าอย่างอยู่
สมน้ำหน้า
คนจังหมาขาเหี่ยนเนี่ยไม่ผัว
เอาละเอาละเอาละเคมิกา
ไม่อยากได้
ตามที่แม่น่ะฟังเดชวินัยเว้านี่นะก็ไปเห็นว่ามันจะผิดตรงไหนเลย เอ๊ะ เคมิกาจะต้องลืมอหย่างไปอย่างหนึ่งแน่นอนเลย
เรื่องอย่างครับผู้หญิงแม่
ตอนที่เคมิกาจะเข้ามาอยู่ในบ้านนี่เคยบอกว่าจะไหนนะมาเวียน
คุณหนูเข็ม
คุณนายครับก่อนที่คุณหนูเคมกาสิเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ คุณหนูเคมกาเป็นคนบอกว่าสิยอมทุกสิ่งทุกอย่างนี่ครับคุณนาย คุณชายเสกอยู่ในซี่นกก็สิเป็นนกซี่ไม้ก็สิเป็นไม้จังใดล่ะครับคุณนาย ขอเสียงแห้วในพี่น้อง ขนลุกกับคุณนาย
โอ้สมใดจะลืมจริงๆนะ
นี่คุณหญิงแม่คุณหญิงแม่กับมิแต่เป็นแบบนี้ตามใจลูกไส้แบบนี้ถึงได้เป็นนิสัยแบบ